สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะอยู่กับเอิญอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้จะมาแนะนำ Isuzu คันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max สีขาว 4 ประตูตัวสูง ใครที่หาอยู่นะคะ แนะนำเลยเพราะว่าตัวรถคันนี้นะคะ นานๆทีนะ เขาจะเข้ามาเลยนะคะ คันนี้นะคะได้รถปี 2019 ด้วยเลยนะคะ เลขไมล์เพียง 39,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถมือเดียว บอดี้เดิม แต่ต้องบอกก่อนว่าคันนี้อาจจะมีแต่งมานิดหน่อยนะคะ ต้องบอกก่อนนะ แต่ว่าบอดี้โครงสร้างเขาเดิมๆเลยนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายที่ 679,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถปีใหม่ไปด้วยเลยนะคะ พร้อมกับค่างวดอยู่ประมาณ 13,000 ฟรีดาวน์นะ ฟรีดาวน์เริ่มต้นที่เท่านี้เลยนะคะ ใครที่หารถกระบะไว้ใช้งานอยู่ก็จะแนะนำคันนี้เลย เดี๋ยวเราจะพามาชมตัวรถของคันนี้นะคะ รอบๆคันกันเลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นเครื่อง 1.9 Stealth ตัว Z นะ เดี๋ยวไปชมคลิปตัวรถของคันนี้กันเลยค่ะ พามาชมตัวรถของคันนี้กันเลยค่ะ คันนี้ได้ในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ กระจังหน้าสีดำพร้อมโลโก้ของ Isuzu อยู่ตรงกลางสีแดงแบบนี้เลยนะ ทะเบียนสไข่ชอชิง 6475 เป็นป้ายระยองนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวรถคันนี้เป็นรถปีใหม่ ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่เดี๋ยวเอิญเปลี่ยนป้ายให้เป็นกรุงเทพนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับสเกิร์ตด้านหน้าก็ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน นี่ คันนี้ได้ในส่วนของตัวยางนะคะ เป็นยางของ Bridgestone ปี 2019 สัปดาห์ที่ 23 ตัวแม็กเดิมแท้จากโรงงานหัวน็อต 6 รูแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวแม็กที่เป็นแม็ก two-tone สีดำตัดสีโครเมียมแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านในกัน ตัวโช้คของตัวรถนะคะ เป็นโช้คเดิมๆ ถือว่าใหม่สภาพโดยรวมคือสวยกริบมากๆนะคะ ยังมีมาร์กแต้มสีจากโรงงานให้กับลูกค้าได้เห็นอยู่ด้วยเลยนะ ด้านข้างตัวรถคันนี้นะคะ มีโลโก้ของตัว Hi-Lander นะคะ ที่เป็นสีแดงแบบนี้ด้านข้างตัวรถเลย รู้สึกว่าพิเศษมากๆ อันนี้เดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ตัวรถคันนี้มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะ นี่กระจกก็จะเป็นสีขาวมุกเช่นเดียวกันค่ะ ตัวรถคันนี้กระจกเดิมๆจากโรงงาน มีในส่วนของตัวคิ้วกันสาดติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับตัวแผงกันรอยเล็บนะ ตัวนี้จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ ที่เขาติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ กระจกเดิมๆเลย ถัดมานะคะ ตัวยางเส้นที่ 2 คันนี้ได้ในส่วนของ Mac Two Tone เช่นเดียวกันนะคะ สีดำตัดสีโครเมียมนะคะ พร้อมหัวน็อต 6 รูแบบนี้เลย มาพร้อมยางปี 2019 ได้ยางของ Bridgestone เช่นเดียวกัน โครงสร้างตัวรถของคันนี้เดิมๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมยางอะไหล่ด้านหลังก็ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะ มาพร้อมโลโก้ Isuzu D-Max นะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ ตัว Mac Liner ของตัวรถ ก็ถือว่าใหม่กิฟมากๆเลย ใครที่อยากได้ตัวแม็กเดิมๆ ก็จะแนะนำคันนี้เลยนะ มีกล้องด้านหลังติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ที่เอิญบอกว่าแต่งเขาจะแต่งด้านหลังตัวนี้มาให้นะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่หารถสเปคประมาณที่แต่งแล้วแต่งสวย ถามว่าตัวนี้แต่งมาให้แล้ว ลูกค้าชอบไหม ถ้าลูกค้าชอบก็ติดต่อโทรมาหาเอิญได้นะคะ นี่ ถัดมานะคะสำหรับตัวยางเส้นที่ 3 นะคะ ได้ในส่วนของตัวยาง Bridgestone นะคะ ปี 2019 เช่นเดียวกัน ตัวแม็กเดิมแท้จากโรงงานหัวน็อต 6 รูเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมโครงสร้างตัวรถด้านในนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลย ยางอะไหล่ติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ติดฟิล์มมาให้ลูกค้าเรียบร้อยรอบคันพร้อมคิ้วกันสาดก็ติดมาให้แล้วนะคะ นี่ Hi-Lander ด้านข้างตัวรถแบบนี้เลย ด้านซ้ายด้านขวานะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้มั่นใจว่าตัวรถยังเป็น body เดิม ยังมีโลโก้ติดอยู่ครบทุกจุดแบบเดิมนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวแม็กเส้นที่ 4 กันนะคะ ตัวแม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อต 6 รูเช่นเดียวกันแม็ก two-tone ได้ยาง Bridgestone นะคะ ปี 2019 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ที่สำคัญได้สัปดาห์เดียวกันทั้ง 4 เส้นด้วย มาพร้อมโช้คภายในของตัวรถนะคะ ด้านซ้ายด้านขวายังมี mark แต้มสีจากโรงงานให้กับลูกค้าได้เห็นแบบนี้อยู่เลย เดี๋ยวไปชมภายในตัวรถของคันนี้กันเลยนะคะ นี่เปิดประตูมาปุ๊บเราจะเจอเลยนะคะ ว่าภายในของคันนี้เขาจะเป็น two-tone สีดำตัดสีเบจมาพร้อมกับตัว Stealth นะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับที่จับภายในรถจะเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย ที่อิงไหล่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังเดินด้ายตะเข็บสีขาวนะ มาพร้อมกับตัวออปชันนะคะ ที่เป็นกระจกนะคะ ไฟฟ้าคนขับ ฝั่งอื่นจะไม่ใช่ออโต้แต่ว่าก็กดใช้งานได้ปกติ มีตัวล็อกรถปลดล็อกให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ได้เป็นกระจกพับมือ แต่ว่าสามารถปรับได้ 360 องศานะคะ รอบเลนคือไม่ต้องไปหมุนด้านข้างของตัวกระจกแล้วนะ นี่ ออปชันภายในตัวนี้นะคะ ก็จะมีที่วางแก้วให้กับลูกค้าด้วยเลยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่วางแก้วก็สามารถที่จะเอาวางของได้เช่นเดียวกัน ภายในคันนี้ได้พวงมาลัย multifunction 1ฝั่งสามารถรับสายได้ด้วยนะคะ มาพร้อมตัวเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะคะ เปลี่ยนช่องก็ได้เช่นเดียวกัน พวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัยหนังพร้อมกับเดินด้ายตะเข็บนะคะ สีขาวแบบนี้เลย ตัวนี้เขาติดตั้งในส่วนของหัวเกียร์ที่หมุนเปลี่ยนมาเพิ่มนะคะ แล้วก็ได้เป็นแอร์อนาล็อกได้จอสัมผัสนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้เช่นเดียวกัน เขาติดตั้งนะคะ ในส่วนของที่จับด้านข้างตัวรถตอนขึ้นนะคะ ที่ติดมาให้กับลูกค้าเหมือนกันนะ ซ้ายขวานะคะ แล้วก็ตัวเบาะของคันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่จริงด้านในของคันนี้มันสามารถที่จะแกะได้ภายในเขาเป็นเบาะผ้า แต่ว่าอันนี้เขามาหุ้มเป็นหนังมาให้นะคะ แล้วก็มีโลโก้ของ D-Max Stealth ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย แต่ถ้าลูกค้าไม่ถูกใจนะคะ ในส่วนของตัวเบาะอันนี้ก็สามารถที่จะถอดได้แล้วลูกค้าก็ใช้เป็นผ้าแทนได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะของคันนี้จะเป็นเบาะปรับมือนะคะ นี่ ตัวเบาะของคันนี้ได้เป็นเบาะปรับมือ มาพร้อมกับภายในของคันนี้ที่จะคาดด้วยสีดำกับสีเบจนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดู body ของตัวรถคันด้านหลังกันบ้างดีกว่า ไม่ใช่คันด้านหลังนะคะ ต้องด้านหลังตัวรถกัน คันนี้มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ 2 จุดนะคะ ติดตรงนี้มาเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นตัวกันกระแทกนะคะ ในกรณีที่โดนชนท้ายหนักมานะ มันจะได้ไม่เข้าในส่วนของตัว body คนที่นั่งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้ากับลูกค้าด้วย เพดานด้านบนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกำมะหยี่สีดำแบบนี้เลย นี่ภายในด้านหลังนะ เป็นรถอีกหนึ่งคันที่เผื่อให้ลูกค้าได้เลือกและตัดสินใจนะคะ ตัวสีของตัวรถเป็นสีเดิมๆเลย เรามาดูในส่วนของตัวรถที่เป็นด้านหลังของตรงนี้กันบ้างดีกว่าเนาะ อึ๊บ โอเค นี่หัวน็อตตัวรถนะคะ เป็นหัวน็อตเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตนะ หัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลย ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าคันนี้ไม่มีโดนชนท้ายหนักมาแน่นอนนะคะ แม็กไลเนอร์นะคะ สมประกอบหมดเลยนะ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าเอิญเป็นผู้หญิงตัวเล็กเอิญก็ยังปิดได้นะ ไม่หนักมากนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดห้องเครื่องกันให้ลูกค้าดูดีกว่านะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าห้องเครื่องนี่ขออนุญาต stop แล้วก็ <laughs> กดให้ลูกค้าเพื่อเปิดก่อนนะคะ สักครู่นะมาชมห้องเครื่องของคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ Isuzu DDI นะคะ เป็นเครื่อง 1,900 cc นั่นเอง นี่โครงสร้างตัวรถนะคะ หัวน็อตเดิมๆมี mark แต้มสีจากโรงงานให้กับลูกค้าได้เห็นแบบนี้ด้วย ไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับด้วยนะคะ โครงสร้างด้านแก้มของตัวรถก็เป็นโครงสร้างหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลย ฝากระโปรงรถนะคะ ก็จะมีในหัวน็อตนะคะ ที่เป็นหัวน็อตเดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ มีแผ่นกันความร้อน ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะ สติกเกอร์นะคะ อยู่ครบทุกจุดแบบนี้เลยค่ะ นี่หัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะ เลขเทรดนะคะ ก็จะตรงกันกับตัวสำเนาด้วย ห้องเครื่องของคันนี้บอกเลยว่าใหม่กริบมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาดูตัวรถจริงนะคะ นัดหมายกับเอิญผ่านเบอร์ที่หน้าจอได้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถ Isuzu D-Max คันด้านหลังนี้นะคะ ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะคะ หรือว่าเบอร์โทร 097-169-3884 แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะ คลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอิญแล้วก็จะได้ไม่พลาดตัวคลิป แล้วก็อัปเดตตัวรถในทุกๆวันให้กับลูกค้าได้ชมด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ